Kissing like we were in a trance.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราพากันมาเดินแถวฟาร์มใกล้บ้านนะคะ มาเดินออกกำลังกายกับพวกเรานะคะ ต้นหญ้าเขียวขจีเลยค่ะ ดูกว้างใหญ่ไหมคะ แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ข้างทางที่เดินก็จะเห็นตำแยฝรั่งนะคะ ใบตำแยฝรั่งอย่าไปโดนเชียวนะคะ คันเป็นผื่นแดงเลยค่ะ คนไหนแพ้มากจะคันแดงข้ามวันเลยค่ะ ทั้งคันทั้งแสบร้อนเลยค่ะ วันก่อนพี่ฟินเผลอไปโดนเข้าร้องจากเลยค่ะ คุณพ่อพี่ฟินต้องไปเก็บใบด็อกลีฟมาช่วยค่ะ เอาใบมาถูๆตรงที่แสบคันนะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้น ใบนี้ช่วยได้นะคะเมื่อโดนตำแย ใบด็อกลีฟจะหาง่ายค่ะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากใบตำแยฝรั่งค่ะ ตำแยฝรั่งเห็นคันๆแบบนี้เป็นสมุนไพรนะคะ เอามาทำเป็นอาหารได้ค่ะ ตอนเก็บก็ต้องใส่ถุงมือกางเกงขายาวไปเก็บจะได้ไม่คันค่ะ ก่อนจะนำมาทำอาหารต้องเอาใบไปแช่ล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ นี่คืออาหารที่เอามาทำค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้พี่ฟินน้องคิมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ